สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Nenoneo Mel นะครับ ก็วันนี้จะมี ถ่ายวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับที่ แทนคอมเมนต์ของน้องๆนะครับ ที่ถามเข้ามาใน live stream นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น live stream ไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาดู โซนที่ใช้ live stream นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เป็น ตรงนี้นะครับตรงที่นอน ไอ้ตรงนี้พายุคราวที่แล้วอ่ะบ้านมันสั่น แล้วไอ้หมุดที่ตอกอ่ะ หมุดที่ตอกตรงเนี้ยมันแตก นะครับ ก็เลยไม่ได้สั่งอันใหม่มา เดี๋ยวค่อยไปเอานะครับเมื่อไปซื้อหน้าปากซอยเอาเพราะว่าช่วงนี้ร้านหยุดนะครับ แล้วก็จะมีที่นอนนะครับ ที่ยกที่นอนขึ้น เพราะว่ามันจะได้มี space นะครับ จะได้มีพื้นที่เวลาเล่น ตรงนี้ก็เอามาจากข้างนอกนะครับ แค่มานอนก่อน ก็มี พัดลมตัวหนึ่งนะครับ ที่ รบกวนนะครับ รบกวน พี่นัทนะครับ ใช้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อของผมนะครับ เป็น Call of Duty Warzone นะครับ ข้างหลังก็เป็น ไอ3บอทนะครับ ชื่อ name tag ของผมนะครับ แล้วก็จะเป็นผ้าม่านนะครับ กับหน้าต่าง นะครับ ที่เก่าๆ ข้างบนก็จะมีพัดลมระบายอากาศ นะครับ แล้วก็มืดๆเลยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพวกโซน โปสเตอร์นะครับ ซึ่งเนี่ยในอีกไม่กี่วันนะครับ ผมจะรื้อโปสเตอร์ตรงนี้ออกเลยครับ แล้วก็เอาโปรเปเปอร์ตรงนี้ออก ทาสีห้องใหม่นะครับ ซึ่งระหว่างเนี้ย ผมภาวนาอย่างหนึ่งว่านะครับ พายุมัน จะไม่เข้าบ้านนะครับ ซึ่งผ่านมา 3 วันเนี่ยก็คือโดน 3 วันเต็มๆเลยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เคลียร์ห้องนะครับ ยังไม่ได้แกะออก เพราะว่าตรงเนี้ยกาวมันเสื่อมละนะครับ ผมแปะอันนี้มาหลายปีละ กาวมันเสื่อมนะครับ ก็จะมีหลอดไฟสีน้ำเงินนะครับ หลอดนี้เอาไว้แต่งห้องนะครับ เวลาแบบ ใช้ live stream นะครับนี่ หลอดก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะเห็นสีแบบชัดขึ้นเห็นไหม เห็นนะอย่างกางเกงสีเขียวตรงนี้เห็นแบบชัดชัด อ่ะ เดี๋ยวผมขอถอดออก วางไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เราใช้ live stream นะครับ ใช้ถ่ายทอดสดนะครับ จะมีคอมพิวเตอร์อยู่ 2 เครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องหนึ่งจะเป็น 2 หน้าจอ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งจะเป็นหน้าจอเดียวนะครับ ใครมันเอาไม้ตียุงวางไว้ตรงนี้เนี่ย ก็ นะครับอ๋อนึกออกแล้วยุงมันเยอะเลยเอามาวางไว้ใช้ในห้องนะครับก็อันนี้จะเป็นโต๊ะทำงานของผมนะครับ โต๊ะทำงานของผมเลยแล้วก็เก้าอี้ของคุณแม่นะครับที่มีรอยการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันนะครับเก้าอี้ตัวนี้อภินันทนาการจากของคุณแม่นะครับคุณแม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อ4ปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องสำรองไฟอยู่ตรงนี้คอมพิวเตอร์อยู่ข้างล่าง นะครับผมพร้อมกับกล่องแว่นตา อันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมจ่ายเขาเองเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกแอลกอฮอล์ เอ๊ะโทรศัพท์เข้าสักครู่ อ่ะเมื่อกี้คุณหมอโทรมา นี่ครับก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะของวี่นะครับโต๊ะของวี่แล้วเดี๋ยวจะมีตอนนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้เครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวอนาคตนะครับจะเป็นโต๊ะตัวนี้จะเป็นโต๊ะยาวกว่านี้นะครับก็คือ จะมีโต๊ะตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้โต๊ะที่จะเอาเข้ามาเนี่ยจะเป็นโต๊ะที่มี ไว้เลื่อนเก็บเมาส์คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็สำหรับ2คน นะครับเพราะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมจะเอา คิดว่าอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานก็คือผมจะประกอบคอมอีกเครื่องนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ปากกาที่ผมใช้ ซึ่งตอนเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ละ ซื้อมาได้ใช้อยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ Star V2 นะครับซื้อมา 2,200 ใครที่อยากจะซื้อต่อนะครับก็ ติดต่อได้นะครับผมจะขายให้สัก 1,500 1,600 นะครับเพราะตอนนี้คือตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ละ นะครับ ก็ประกันยังอยู่นะครับประกันอยู่ของทุกอย่างอยู่ครบ นะครับก็ประมาณนี้นะครับอีกอันหนึ่งคือสนามแวนการ์ดนะครับเพราะผมชอบเล่นการ์ดเกมนะครับอันนี้ก็จะเป็น กล่องใส่การ์ดเกมของผมนะครับเป็นแวนการ์ดภาคใหม่นะครับภาค reboot นะครับ ก็คือเขาใช้ชื่อว่าแวนการ์ด V นะครับซึ่งในกล่องของผมก็จะมี ตรงนี้จะเป็น Shadow Paladin นะครับ Shadow Paladin สำรองแล้วก็มี Royal Paladin กับ Kagero นะครับเดี๋ยวจะมีกล่องของวี่อยู่กล่องหนึ่ง หายไปไหนนะสงสัยอยู่ข้างนอกกล่องตรงนู้นจะเป็นกล่อง Aqua Force นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจแล้วก็มีกล่องในตู้นึงที่เป็น Aqua Force อ่ะโอเคก็สำหรับคร่าวๆนะครับแค่นี้นะครับผม สำหรับโต๊ะคอมผมนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดคอมเพื่อที่จะลงคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับสเปคคอมพิวเตอร์นะครับทั้ง2เครื่อง นะครับทั้ง2เครื่อง ก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูแล้วก็ เดี๋ยวจะมีสอนนะครับสอนพวกประกอบคอมพวกลง Windows ลงโปรแกรมอะไรทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสอนกันอย่างแน่นอนนะครับก็ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Nenoneo Mel แล้วก็ช่อง m a c t o o n V2 ด้วยนะครับ งั้นก็ไปแล้วครับบ๊ายบายตอนนี้เวลามันเยอะละ นะครับวู้ คอมเปิดโคตรช้า เพราะว่าผมใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปตัวหนึ่งมันเลยช้าไง ถ้าเป็น SSD เพียวๆอ่ะจะเร็วกว่านี้